ท่านผู้ชมครับ นี่คือวิธีการ ตัดตัดแต่ง ทำให้ต้นทุเรียนพุ่งไปนะครับ ถ้าไม่มีการตัดแต่ง สังเกตดูได้ว่าต้นทุเรียนที่ไม่มีการตัดแต่งก็จะ ทรงเสียแล้วก็โตช้านะครับ หลังจากที่น้ำท่วมนะครับ แช่ประมาณสี่ สี่วัน แล้วก็ มี มีการฟื้นฟู ประมาณวันที่ยี่สิบสอง เราก็มีการหยอด RD2551 ฟื้นมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ เนื่องจากรากแตกออกมาแล้วเราสังเกตจากยอดนะครับ รากแตก ยาว นะครับ ถ้าเราไม่มีการตัดแต่งเลยเนี่ย ต้นทุเรียนก็จะไม่ค่อยโตนะครับ วิธีการตัดแต่งและความเข้าใจของเราคือว่า จะต้องตัดแต่งนะครับ กิ่งล่างนะครับ เพื่อไล่ความสูง ให้สูงขึ้นไป ถ้าเราปล่อยไปอย่างนี้ก็จะเป็นพุ่มเตี้ยนะครับ ตัดสินใจตัดแต่งเลยครับท่านผู้ชม รอยแผลต่างๆนี่ก็จะ เราจะหยอด โปรตีนอะมิโน RD2551 หรือว่าทานะครับ อัตราที่ใช้นี่ก็คือ ห้าซีซี ต่อหนึ่งต้น หรือ สิบ ซีซี นะครับท่านผู้ชมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นทุกสิบวันครับท่านผู้ชม โอ้โห เออ แต่มันขึ้นอยู่กับ มันขึ้นอยู่กับเราครับท่านผู้ชม เราต้องการให้มันสูงนะครับ ทุเรียนเนี่ยเขาก็จะแตกออกมาเอง เราเร่งเหมือนต้นปาล์มต้นมะพร้าวต้นอินทผลัม อะไรต่างๆนะครับ ที่มีการตัดแต่งกิ่งล่าง และ กิ่งบนก็จะสูงขึ้นไปนะครับ นี่คือ กิ่ง เล็กแบบนี้นะครับ หรือว่ากิ่ง ด้าน ด้านบนนะครับ เราจะเอาไว้แค่ยอดเดียวก็คือยอดนี้ เดี๋ยวเขาก็จะพัฒนาขึ้นไป แต่ระหว่างนี้เราก็ประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับท่านผู้ชม หรือว่ากิ่งเว้นกิ่งอ้าว ตัดไปเลย กิ่งเว้นกิ่ง หรือว่ากิ่งเล็กกิ่งน้อยกิ่งไม่ค่อย แข็งแรงต่างๆ เราก็ตัดไป นี่นะครับ เห็นว่า โล่งเลย บอกเอ๊ะตัดผิดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เรา นำเสนอภาพนะครับที่ท่านผู้ชมเห็น อ่ะมาอีกต้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ นักศึกษา ปริญญาตรีนะครับ ตัดต่อ จากเดิม นี่ เป็นภาพก่อนตัดแต่ง การตัดแต่ง ทุเรียนนะครับ ก็จะมีหลายแบบ มีงานวิจัยจากศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีนะครับท่านผู้ชม ก็มีการตัดแต่งหลายรูปแบบ หรือผู้เชี่ยวชาญเกษตรกรมาแนะนำโอ้ดีมากเลยครับ มาแนะนำใน YouTube นะครับ หรือว่า Facebook นะครับ ออนไลน์ต่างๆ โอ้เป็นเขาเรียกว่าเป็นกำไรของประเทศไทยเลย มีนักวิชาการมาคอยแนะนำนี่นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เราตัดแบบนี้เลย เขาบอกโอ้โห มันจะเสียหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมาตามดูโอเคเรามีการปลูกทองหลางด้วยนะครับท่านผู้ชม กิ่งหนึ่งกิ่งเว้นกิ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 ่งเอออ้าวนี่ออกไป ออกไป อืมกิ่งนี้กิ่งขึ้นไปไปด้านบน อืมแต่มันก็มันจะไปกระโจมอยู่ข้างล่างนะครับท่านผู้ชม เนี่ย มันจะมาพัฒนาการอยู่ด้านล่าง เราไม่ให้พัฒนาการด้านล่าง ให้พัฒนาการด้านบนอ้าวนะครับ กิ่งเว้นกิ่ง
ใช่ไหม
กิ่งเว้นกิ่งกิ่งเว้นกิ่ง
ใช่ไหม
กิ่งเว้นกิ่งกิ่งเว้นกิ่งเออเป็นไงน้องบิ๊กเป็นไงเออตัดลูดเลยเนาะตัดลูดเลยเออขึ้นไปตอนนี้น้ำท่วมดีนักอืมตัดให้โตซะเลยนะน้องบิ๊กนะอืมน้ำท่วมดีนักเอากิ่งนะครับ
ใช่ไหม ใช่ไหม
เออเว้นกิ่งกิ่งเว้นกิ่งกิ่งเว้นกิ่ง
โอ้
กิ่งเว้นกิ่งกิ่งเว้นกิ่งกิ่งเว้นกิ่งเออไปโตเออแบบนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะแตกเองเดี๋ยวมารอดูนะครับว่าจะแตกจริงหรือเปล่านะครับโอเคอ่าด้านนู้น
โอ้
อืม <laughs> มาน้องบิ๊กมาน้องบิ๊กมาน้องบิ๊กมาไปไหนน้องบิ๊กไปไหนเออนี่นี้ซ่อมปะ
ซ่อมครับ
เออเออนี่ยังไม่เป็นใบจริงร้อยเป็นใบจริงก่อนค่อยตัดเออเออมามาไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เออมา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 เลย อืมเห็นไหม กิ่งไหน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  อืม กิ่งไหนกิ่งไหน อืม เอากิ่งนี้แหละ เราต้องการให้มัน โต โตเออ ต้องโต เออ ยอดเดียวเราต้องการยอดเดียว ยอดไหน อืม ยอดไหนเอ่ย สองง่ามอืม เหลือยอดเดียวเออ ดูสิยอดมันจะเป็นยังไง นี่นี่หมาเนี่ย หมากัดไหมน้องบิ๊ก
มาดาด
เออหมาไม่กัด โอ้โห อันนี้ก็ลำบากใจแล้วถ้าเราไม่ตัดมันก็ไม่สูง ลำต้นที่ตรงนะมันจะดีกว่า นะครับ ตัดเลย อย่าเสียใจ นะครับ อย่าเสียใจนะครับ สองกิ่งนะครับ แข่งกันเราไว้กิ่งเดียว อ่า อันนี้ก็ หนึ่ง กิ่งเว้นกิ่งกิ่งเว้นกิ่งโอ้โหนี่กำลังงามเลยครับท่านผู้ชมครับ น่าเสียดายมากเลยครับถ้าตัด อ่าเปลี่ยนทิศทางดีไหมหรือว่า วิธีเดิม แบบเดิมนกเกาะ อ้าว คงจะต้องเอากิ่งเมนไว้ เนี่ยยอดนี้ก็จะขึ้นมาเป็นกิ่งเมน อ่ากิ่งเมนกิ่ง กิ่งไม่กิ่งอ่าแบบนี้ นะครับ อ่า ไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปเลย โอเค โดยประมาณ เราไปตัดนะครับท่านผู้ชมก็ พอแตกขึ้นมาอะไรเนี่ยโอ้โห มันจะเสียทรงมาก ครับ ใช้โปรตีนอะมิโน RD สองห้าหนึ่งหยอด โคนฉีดพ่นสิบซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ขวดละเจ็ดร้อยบาท สองขวด ลดสองร้อยบาท นะครับ สองขวดลดสองร้อยบาท พันสอง หกขวดสามพันหกนะครับ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ ยอดจะแข่งกัน เราไว้ยอดเดียว ยอดแข่งตัดเลยครับ ไม่รอ นี่ครับ ท่านจะตกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะ ตัดมากเหลือเกินนะครับ เร่งให้สูงนะครับตรงนี้ อ่านี่ ให้มันสูง เรื่องสูงต้องใจกล้านะครับ กิ่งเว้นกิ่งนะครับ อันนี้ยอดหนึ่ง อันนี้ถ้าอยากอยากจะไว้ก็ตัด ออกไป ไม่ให้แข่งกัน ให้พุ่งโอ้ยต้นนี้ดีจังเลย นะครับ ด้านล่างเอาออกหมดเลย กิ่งเล็กๆเราเลือกเลยเอาออก พุ่งเลยปุ๊บ โอเคครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ โปรตีนอะมิโน RD สองห้าหนึ่ง หลังจากที่น้ำท่วม ก็แก้ไขมาแล้ว การปลูกทุเรียนแปลงนี้ใช้โปรตีนอะมิโน RD สองห้าหนึ่ง เพียงตัวเดียว ไอ ดี ไลน์ RD สองห้าหนึ่ง R เล็ก D เล็ก ดรกร Sukkasem นะครับผู้วิจัยสวัสดีครับ